มาแล้วครั้งแรกของเอเชีย
นี่เลยค่ะ พบกับ Toyota REVO จี อาร์ Sport สี่ประตู D-cab ตัวเป็นๆคันนี้แล้วนะคะ
แน่นอนครับ
แล้วเรามาพบกันในคลิปนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับกับครั้งแรกของเอเชีย สำหรับกระบะ REVO นะครับซึ่งมันเป็นรุ่นพิเศษรุ่นท็อปนะครับสำหรับเครื่อง สองจุดแปด นะครับมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกเยอะแยะมากมายคิดว่าทุกท่านที่รอคอยสมใจท่านแน่นอน
ใช่ มานี่เลยค่ะ เห็นไหมว่ากระจังหน้าใหม่นะคะ
รุ่นใหม่ใช่สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ จีอาร์ Sport
จีอาร์ Sport นะครับโลโก้ใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วโลโก้เนี่ยตัวนี้มันจะหายไปมันจะเป็นคำว่า Toyota เข้ามาแทนนะครับ
นี่เลย
ใช่แล้วครับ
มีกล้องหน้ารถ
มีกล้องหน้ารถนะครับซึ่งจริงๆกล้องตัวนี้มันจะเป็นกล้องสามมิติครับน้องโบก็คือเป็นกล้องรอบคันรถนั่นเองนะครับ
โอ้ว้าวมากเลยนะคะดูรอบทิศทางได้ด้วย
ครับผม นะฮะแค่นั้นยังไม่พอใช่แล้วดูรอบทิศทางได้ด้วยนะครับแค่นั้นยังไม่พอครับอันนี้คือด้านหน้านะครับกระจังหน้าใหม่
กระจังหน้าใหม่
แล้วก็โทนของสีกระจังหน้าก็ใหม่
ใช่
โลโก้ จี อาร์ Sport นะครับที่มีอยู่ข้างหน้านะครับ
จุดเด่นของเขาเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
รูปลักษณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ สัญลักษณ์ของ จี อาร์ Sport มีรอบคันนะคะ แล้วในเรื่องของระบบ
แน่นอน
Safety Sense ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ
มาเต็ม
มาเต็ม
จัดเต็ม
แรงม้าเต็มด้วย
ถูกต้อง แน่นอนครับเมื่อก่อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแรงม้าตอนนี้ครับน้องโบ
เนาะ
สองร้อยสี่แรงม้านะครับผม
โอ้โห แรงกันเลยทีเดียวห้าร้อย
ใช่แล้วครับ
นิวตันมิตรนะคะตัวนี้
ใช่แล้วครับแน่นอนครับ
เครื่องยนต์ สี่ ประตู D-cab ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปดนะคะ
สองจุดแปด ดีเซลครับ
ดีเซล
ดีเซลครับ
ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ
แน่นอนครับขับเคลื่อน
จะบอกว่าท็อปสุดๆ
มีรุ่นเดียว
มีรุ่นเดียว
มีรุ่นเดียวนะครับ
ถ้าในเป็นที่ตัวยกสูงนะคะ Prerunner ขับเคลื่อน
ใช่แล้ว ครับผม
สี่ ล้อ
ใช่แล้วครับ
จะมีรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปพรีเมียมรุ่นเดียว limited เท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วครับ ตัวนี้ต้องเป็นขับสี่ด้วยน้องโบ
ขับ สี่ ล้อด้วยโอ้โห
ใช่ครับต้องเป็นขับสี่ด้วยครับ
คือ full option ไป เลยนะคะ
full option เลยครับนะฮะ
จะบอกว่า
โอเค
ถ้าอยากได้ตัวสปอร์ตรถคันแรกของเอเชียนะคะ ที่ทำ จี อาร์ Sport มานะคะ จาก สี่ รุ่นนะคะ มาอยู่ใน REVO สี่ ประตูตัวนี้แล้ว เนาะ
ลูกค้าที่ท่านซื้อต้องโดดเด่นกว่าใครแน่นอน
ใช่
นะครับ
ไม่ผิดหวังค่ะ เป็นยังไงพี่
แน่นอนเลย
คิ้ว
คิ้วด้านข้างครับ ทุกวันนี้จะเป็นสีที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ
อืม
มันจะกลมกลืนและ match กับตัวรถมากนะครับพร้อมทั้ง
อืม
คาลิเปอร์เบรก
นี่เลยคาลิเปอร์
นะครับคาลิเปอร์เบรกสีแดงสไตล์จี
สีแดง
อาร์ Sport ครับ
ใช่ Rocco นะคะ ตัวเก่านะคะ
อ่าฮะ
ไม่มีนะคะ มาอยู่ในจี
ใช่
อาร์ Sport แล้ว คาลิเปอร์สีแดงตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport เลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่เลย สัญลักษณ์ จี อาร์ Sport
โช้คอัพตัวใหม่ครับก็ก็จะเรียกว่าเป็น monotube นะครับก็
อืม
เอ่อให้ความหนึบมากขึ้น เกาะถนนดีขึ้น การทรงตัวดีขึ้นนะครับ
สุดยอด
ตัว Blind Spot นะครับมอนิเตอร์นะครับก็คือทำให้เวลาขับขี่นะครับรถมาด้านข้างนะครับ
อืม อืม
มันอยู่ในมุมอับไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ
อืม โอ
ก็จะมีสัญญาณเตือนตัวนี้ให้นะครับ
้ ว้าวกล้องก็
โอเค
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาครับผม
ดูรอบทิศทางได้เลย
แน่นอนใช่ครับ
ค่ะ
สีขาวมุกแล้วก็ roll bar ตัดสีดำนะครับ
มาดูด้านหลังของเรา
ด้านหลังโอเค
ยังไม่พอ
อ่า
จี อาร์ Sport ก็ยังติดอยู่ที่ด้านหลังค่ะพี่ต้น
นั่นไงโลโก้มีรอบคันเลยทีเดียวนะครับ
โลโก้รอบคัน
ใช่แล้วครับ
เซ็นเซอร์นี่ให้ข้างหลังถึง สี่ จุดกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห นี่ไม่ต้องให้เว้นระยะช่องห่างเลย
ไม่ต้องเว้นเลยนะคะปลอดภัยหายห่วงในขณะถอย
นะครับโอเค แน่นอนครับ โอ้โห เยี่ยมครับ
ด้านหน้าอีก
เยี่ยม
สอง จุดนะคะ รวมทั้งหมด
<laughs> นะครับ
หกจุดไปเลย
หกจุดเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูด้านในกันเลยดีกว่าครับน้องโบ
ว้าวมา
โอเคนั่นไง
โอ้โห แค
น้องโบ่เชิญนั่งเลยครับ
แค่ แค่เห็นขึ้นมาก็แบบว้าวแล้วค่ะพี่ต้น
นั่นไง
โอ้โห สัญลักษณ์ จี อาร์ แบบ
พวงมาลัยเห็นพวงมาลัยปกติมีแต่โลโก้โตโยต้านะครับ
สปอร์ตมาก ใช่
ตอนนี้มีโลโก้จีอาร์
นี่เลย จีอาร์
ด้วยนะครับ แถมตกแต่งด้วยลายแดงด้ายแดง
โลโก้ ชอบมากเลย
นะฮะ
สีแดงด้วย
ครับผม
เบรกสแตนเลสตัวนี้เนาะ
เสริมสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับ เพื่อให้มัน
ดูสปอร์ตขึ้น
แป้น สปอร์ตขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นกระชับเท้ามากขึ้นนะครับ
อืม โอ้โห
อ่า
ดีมากเลยอะค่ะ แบบหนึบเลยอะคันอื่นก็เป็นแบบยางธรรมดาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้แบบดูแบบหนึบดูแข็ง
อ่าพี่จะลองสตาร์ทดูนะ
ขึ้นว่า จี อาร์ Sport เลยนะคะ
จีอาร์ Sport นะครับ จะมีจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ
อืม อืม
เฉพาะรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ
ว้าว
เบาะหนังจะเป็น
เบาะของเราก็เป็น จีอาร์ Sport
ใช่ครับ ตกแต่งพิเศษเฉพาะรุ่นนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ
อืม
เป็นลายหนังกลับนะน้องโบ
หนังกลับ
หนังกลับ
มีสองส่วนนี่เนาะ
ใช่แล้ว
ลายหนังกลับ
หนังกลับนะฮะแล้วก็ใช่ครับ
กับหนัง พี วีซี เนาะ ไม่ขับไม่ได้แล้วแถมอันนี้เกียร์ออโต้ด้วย
อ่าฮะ ออโต้ไม่พอ
อืม
มี Paddle Shift ด้วย
ว้าว Paddle Shift
ครับ Paddle Shift ตัวเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ
อือหือ
ก็ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยขับมาเหมือนในสไตล์เกียร์ manual ได้เลย
ว้าว
นะครับโตโยต้าเนี่ยมองเห็นความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยจะมาในจริงๆแล้วเกือบๆทุกรุ่นแล้วตอนนี้แต่ว่ารุ่นนี้มันจะเหมือนมีเอ่อ
อืม อืม
safety sense เข้ามาก็คือเอ่อความปลอดภัยของโตโยต้าสูงสุดนะครับ ที่มีอยู่ในรุ่นนี้ครับ
ว้าว ว้าว
ตัวใหม่นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ พร้อมหาระบบสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับอ่าก็คือบางทีคนซ้ายอาจจะไม่ชอบความเย็นนะครับมากๆนะครับความนะครับกล้องสามร้อยหกสิบนะครับ
อืม ว้าว อ๋อ
ซึ่งมีในรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ
ว้าว รุ่นแรกเลยนะคะล็อกโคตัวเก่านะคะตัวแต่งเก่าก็ไม่มี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ยังไม่มีครับยังไม่
มาอยู่ในจี อาร์ Sport แล้วโอ้โห
ครับผม ต้องลังเลแล้วครับ
ไม่ต้องลังเลเลยตัดสินใจได้เลย
ตัดสินใจได้เลย ไม่ต้อง
สุดยอดมาก
ครับ ครับผม
อันนี้เอาแค่ออเดิร์ฟน้ำจิ้มก่อนละกันเนาะ
จ้ะ
โอ้โห
เป็นไงน้องโบ พี่บอกแล้วว่า จี อาร์ Sport มันมาครบจริงๆครับ
ว้าวมากค่ะ คือแบบเห็นตั้งแต่ภายนอกนะคะก็แบบโอ้ยสวยมากพร้อมตัดสินใจเลย
นะฮะ
พอไปเจอภายในคือยังไงก็ต้องจองอะค่ะ REVO ที่เราดูเมื่อกี้คือตัวท็อปสุดคือจะเป็นตัว REVO สี่ประตู D-cab นะคะ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ Prerunner
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้
ย้ำเครื่องยนต์ค่ะพี่ต้น
สองจุดแปด ดีเซลครับล้อแรงม้าสองร้อยสี่แรงม้าครับน้องโบ
แรงม้า โอ้โห ห้าร้อยนิวตันบิด
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ
ถ้าใครที่มีทางเลือกอะไม่อยากได้สี่ประตูนะคะ มีนะคะ ตัวสี่ประตู Z Edition ตัวเตี้ย
อ่าก็พูดง่ายๆว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นสี่ประตูนะครับแต่เป็นตัวเตี้ยนะครับขับเคลื่อนสองล้อ
ค่ะเป็นตัว ขับเคลื่อนสองล้อ
เครื่อง สองจุดแปด เช่นเดียวกัน
โอ้โห เครื่องใหม่ด้วย
นะครับ
ไม่ใช่ สองจุดสี่
แน่นอน ใช่ครับเป็นเครื่อง
อือหือ
สองจุดแปด ซึ่งปกติเนี่ยเครื่อง สองจุดแปด จะไม่มีในรุ่นตัวเตี้ยนะครับ
อืม มาแล้ว
มาแล้วนะครับก็เป็น จี อาร์ Sport เช่นเดียวกันกับรุ่นนี้นะครับ
โอ้โห หนึ่งล้านสามแสนเก้าพันบาทเอง
แค่นั้นเอง
แค่นี้เอง
แค่นั้นเองนะ
มาครบมาเต็มนะคะ
มาเต็ม
สนใจนะคะ สามารถติดตามนะคะ เพจ toyotakrungthai ของเรา หรือสนใจเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ติดต่อนะคะ เพจ toyotakrungthai ของเราได้เลย โบวี่และพี่ต้นนะคะ
แน่นอนครับ รอ
พร้อมทีมงานเนาะ
รอท่านพอพร้อมทำงานพร้อมทีมงานน้องๆทุกๆท่านนะครับรอท่านอยู่ครับผม
ใช่ รอท่านอยู่นะคะค่ะฝากติดตามเพจ
ครับผม
toyotakrungthai ของเราด้วยนะคะ กดไลค์
ครับ
กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้โบวี่และพี่ต้นขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ